ชาวราศีตุลครับดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้มีข่าวดี2เรื่องนะฮะ16 พฤศจิกาถึง 16 ธันวานะครับใกล้ปิดจบปีแล้วนะครับข่าวดีเรื่องแรกมีโชคลาภนะครับ ดาวอาทิตย์คือดาวโชคลาภ โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเงินทองนะครับบอกก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือจะมีโชคนะครับ โชคเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาคนช่วยเหลือ หรือโชคอะไรฟลุกๆนะครับมันมีอะไรที่มันพิเศษนะที่เกี่ยวพัน กับเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับด้านดีนะครับไม่ใช่สิ่งที่คาดไม่ถึงด้านไม่ดีนะฮะด้านดีครับ ชาวราศีตุล มีโอกาสที่โชคมาจากอะไรได้บ้าง1คนช่วยเหลือนะครับดาวที่คือผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ได้หมดนะครับ ช่วยเหลือนะฮะแต่ก็ต้องเลือกเวลานะฮะเลือกคนนะฮะไม่ใช่หัวหน้าเรามี10คนทุกคนดีหมดเลยไม่ครับเราก็รู้อยู่ว่า ท่านที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะฮะท่านก็สามารถช่วยเหลือเราได้อีกนะครับเรียกว่าชาวราศีตุลช่วงนี้พอจะหวังผลเรื่องคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือวานให้ช่วยเจรจาเรื่องสำคัญเป็นที่ปรึกษาสำเร็จเป็นโชคที่ เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับบางทีไม่คิดว่าจะช่วยช่วยเฉยเลยนะครับหรือให้งานดีๆให้ อะไรโอกาสใหม่ๆของเรานะครับแปลว่าผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชานะฮะหรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเรานะฮะหรืออายุมากกว่าเรานะครับมันจะมีใครบางคนที่ช่วยได้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะดาวอาทิตย์คือกลุ่มคนที่ ตำแหน่งสูงกว่าอายุมากกว่านะครับนี่แหละคือเรื่องสำคัญนี่ผมดูนะว่าชาวราศีตุลนะครับถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ในช่วงจากนี้ไปพยายามขยันนิดนึง แล้วก็ มีอะไรก็เดี๋ยวก็ถ้ามีคำสั่งนะฮะอะไรมาก็อย่าไปปฏิเสธครับทำได้ทำนะฮะใครใช้ไว้วันอะไรทำได้ทำนะครับ โอเคนะนี่ผมมองว่าช่วงดาวมันเด่นมากขึ้นกว่าเดิม ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเกี่ยวพันกับได้อะไรพิเศษนะครับที่มาจากคนที่สูงวัยกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่านะครับหรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายกันนะฮะบางทีด้วยวัยวุฒินะครับหรือคนที่เคยดูแลเคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะครับท่านจะมีกำลังในการช่วยเหลือเราได้อีกนะฮะ คือมันก็ต้องจำเป็นเนาะ คนที่ช่วยถ้าไม่มีกำลังในการช่วย มันก็ได้แบบได้ส่งใจอย่างเดียวแต่ว่าเนี้ยมีกำลังในการช่วยนะครับ นี่คือข้อแรกครับข้อที่2ข่าวดีเรื่องเงินครับมันต้องเป็นเงินฮะเพราะดาวอาทิตย์ไปอยู่ตำแหน่งกระดุมพระหมายถึงเงินทองมันไปกระตุ้น เงินพิเศษหรือรายรับที่คาดไม่ถึง มีโอกาสได้เงินที่อยู่ๆก็ได้มานะฮะหรือบางที มันเป็นเรื่องของงานพิเศษก็ได้ที่ ได้รับการจ้างแล้วเราก็ลุยทำแล้วก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับ มันก็เป็นจังหวะดาวที่เราจะเน้นองค์ประกอบเรื่องต่างๆรอบตัวที่ใครจ้างงานใครใช้งานหรือบางทีเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีลุ้นนะ เรามาดูอีกดวงครับอันนี้ดาวอาทิตย์มันไป spark อะไรบ้างนะฮะไป spark ดาวพุธคือปากวาจาเฉยเลย แสดงว่าพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการยื่นเอกสารการยื่นหนังสือนะครับดาวพุธมันคือดาวที่คิดพูดอ่านเขียนพิมพ์นะครับ present เนี่ยมันเด่นคืออยู่ในตำแหน่งเงินทองด้วย ก็แสดงว่าจากนี้ไป1เดือนนะครับ ช่วงดาวมีโอกาสได้เงินจากวาจา จากการทำสัญญาจากการทำงาน จากการพูดคุยตกลงต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญ แล้วก็มีดวงโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ เนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้มันดีนะ โดยรวมมันดีมากกว่าไม่ดีนะครับแต่มีข้อสังเกตที่ต้องระวังนิดนึง ดาวอาทิตย์โคจรในเรือนดาวอังคาร เรียกว่าเป็นเรือนคู่ศัตรูนะครับ คือมันไม่ได้มาง่ายๆนะอาจจะต้องไฟต้องสู้ต้องแก้ปัญหาหรือทำแล้วมันไม่ราบรื่นแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยแก้สุดท้ายก็ได้ตังค์หรือเสร็จนะฮะเสร็จก็ได้ตังค์ได้เงินนะครับ มันไม่ง่ายนะเดี๋ยวจะบอกว่า ไอ้คำว่าได้มันได้นะครับแต่ได้ในรูปแบบที่มันจะต้องเหนื่อยเยอะหน่อยนะหรือว่าจะต้อง ใช้เวลาในการทำงานนะฮะหรืองานพิเศษหรือไปแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะครับแล้วถึงสำเร็จนะฮะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ ชาวราศีตุลมีไอเดียคิดอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ หยิบจับขยับขยายอะไรได้ก็ทำนะครับโอกาสมาจังหวะมาปัญญามีคนช่วยเหลือก็มาด้วยแล้วก็ดวงชะตามันก็เด่นเรื่องของเงินทองด้วย ฉะนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆราศีตุล มีไอเดียหรือมีความคิดหรือมีช่องทางการหาเงินที่แตกต่างกันเนาะบางคนทำธุรกิจส่วนตัวโอเคก็มีช่องทางการทำเงิน บางคนทำงานประจำนะครับก็อาจจะมีจ็อบพิเศษหรือว่า มีผมวงเล็บอย่างนะฮะบางคนทำงานประจำทำงานราชการแล้วไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ มีแต่จะซื้อโอเคก็ดีฮะ จะได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจลดราคาเก็บคูปองได้คืออะไรก็ตามที่ใช้แล้วคุ้มค่านะฮะไม่ใช่ว่าต้องได้อย่างนะครับบางทีการได้ซื้อของที่ ราคาแบบถูกจริงๆ หรือมีคนมอบของขวัญให้มีคนซื้อของบางอย่างให้มันต้องมีคำว่าได้นะครับหรือได้เปรียบ หรือคุ้มค่านะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆชัวร์ๆนะครับจากนี้เป็น1เดือนครับ16พฤศจิกาถึงวันที่16ธันวานะครับนี่ฮะคือ2เรื่องนะครับที่ดาว อาทิตย์นะฮะย้ายและไปกระตุ้นเงินทองของคนราศีตุลโชคลาภวาสนาความสำเร็จครับไอ้เรื่องอุปสรรคต่างๆเราไม่ต้องคุยเนาะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพไม่ต้องครับเพราะว่าดาวอาทิตย์มันไป spark เรื่องเงินทองหรือเรื่องโชคลาภเพราะฉะนั้นเราทำงานให้เต็มที่ คุ้มค่าต่อความเหนื่อยแน่นอนโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ